Nonny.com
นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงนิดๆนะคะตื่นเต้นมากเลยหนาวมาก ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน
ปลอดภัยของท่าน กรุณานั่งประจำที่พร้อมทั้งรัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย ท่านสามารถเปิดใช้งานเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ โปรดระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือ
เราก็มาถึงกันที่กระบี่แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังรอรับกระเป๋าเดินทางอยู่แล้วก็ได้นี่มาด้วย ของกินนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องนั่งรถไปต่อ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะคะ เราก็กำลังนั่งรถขึ้นมา ทางด่วนเนาะ คือแบบ สั่นสะเทือนมาก ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแบบว่าวิวสวยมากๆเลยด้านหลังก็จะเป็นทะเลนะคะ แต่ว่าเราอยู่บนภูเขาเนาะทุกคน ด้านในนะคะก็จะเป็นนี่ทุกคน ก็จะมีเตียงนะคะที่ไว้นอนเล่นตรงนี้ได้
More moments later.
นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทะเลนะคะ ทุกคนคือแบบพระอาทิตย์กำลังตกนะคะซึ่งตอนนี้ก็ตกไปแล้ว ดู
The next day.
ค่ะวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรีสอร์ทกันดีกว่านะคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่พิมาลัยรีสอร์ทนะคะมาเราเข้ามาด้านในกัน ชน อันนี้จะเป็นพูลวิลล่านะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำในห้องเลยนะคะ แล้วก็แหงนขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นวิวชายหาดนะคะ ผสมกับวิวภูเขานะคะ เพราะว่าเราอยู่บนภูเขาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากห้องนอนกันดีกว่านะคะทุกคน เรามาดูห้องนอนของเรากัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะทุกคนดูดิคือแบบน่ารักมากๆเลยมีความเป็นแบบว่าไม้ๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นระเบียงนะคะ สามารถมานั่งชมวิวได้ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีทีวีนะคะจอใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูในห้องน้ำกันดีกว่านะคะทุกคน ด้านนี้นะคะก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ที่เป็นวิวแบบวิว100 ล้านเลยนะทุกคน มองไปก็จะเห็นเป็นภูเขานะคะ เห็นท้องฟ้า แล้วก็เห็นทะเลด้วยนะคะ ที่เห็นแบบจางๆนิดนึงก็จะเป็นหมอกนะคะ ทุกคนไม่ใช่ฝุ่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ มีพวกแบบตู้เสื้อผ้า มีกระจกแต่งหน้านะคะ ห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็กระจกอีกแล้ว แล้วก็เป็นที่ล้างมือนะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคนซึ่งเป็นแบบวิวธรรมชาติสุดๆเลยนะคะแล้วเรานั่งฉี่ <laughs> ก็เห็นแบบว่าต้นไม้ใบไม้เราสามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้ได้นะ เป็นการแบบว่า take วิวธรรมชาติเลยนะคะชอบห้องน้ำมากทุกคนห้องน้ำแบบมีความแบบใหญ่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องนั่งเล่นกันดีกว่านะคะด้านนู้นไปกันก็จะเป็นรีสอร์ทแบบพูลวิลล่านะคะ จะแบ่งเป็นแบบ2ห้องนะคะ ก็จะมีห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ที่เราเสริมเตียงนะ ก็เป็นห้องของพ่อเลยนะคะ เป็นแบบว่าพื้นไม้นะคะ ด้านบนก็เป็นไม้เหมือนกัน ตรงนี้ก็คือห้องครัวนะคะ คือแบบเป็นห้องครัวจริงๆอ่ะทุกคน เขาก็จะมีเป็นเตาไฟฟ้านะคะ มีเตาอบด้วยทุกคน ใครอยากจะมาอบขนมก็อบได้ มีจานชาม มีหม้อ มีอะไรให้ครบเลยนะคะ มีไมโครเวฟ มีเครื่องชงกาแฟนะคะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ คือชอบตู้เย็นมาก เพราะตู้เย็นแบบใหญ่มาก มาดูตรงห้องนั่งเล่นกันดีกว่า มีทีวีเหมือนกันนะคะ คือเขาตกแต่งแบบสวยมากเลยทุกคนดูเป็นแบบแนวไทยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูแบบเรียบหรูมาก ที่สำคัญนะคะ เรามีระเบียงอีกทุกคน แล้วก็สามารถเปิดไปดูวิวได้นะคะ วิวแบบดีมากแล้วแบบอากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็สามารถมานั่งแบบนั่งชิลนั่งกินกาแฟตรงนี้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามรูปได้เลยนะคะ ที่ Instagram nonny.com_youtuber นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage nonny.com นะคะ เราขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชายหาดกันทุกคน เราจะไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ชายหาดกันแล้วนะคะทุกคนดู คือแบบวิวแบบสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูแบบเงียบสงบมากแล้วก็มีฝนตกปรอยๆนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็มากินข้าวเที่ยงกันนะคะ เย้ตอนนี้นะคะเราก็มาพายเรือคายักกันนะคะทุกคน แต่เราไม่ได้พายเพราะเราให้พ่อพาย
เป็นไรพ่อ
<laughs> คือแบบน้ำใสมาก ก็เราอยู่ฝั่งทะเลอันดามันนะคะทุกคน เย้ <laughs> ตอนนี้ก็คือเปียกแล้ว ขามือไม่พายเอาเท้าหลาน้ำ <laughs> พ่อสู้ๆ
หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วให้นนนี่พายแทน สู้ๆนนนี่สู้ๆพายเข้าฝั่ง
ทำไมรู้สึกมันไกลจังเลยอะ
ตอนนี้อยู่กับนนนี่ที่เกาะลันตานะครับ จังหวัดกระบี่ครับนนนี่ พามาเที่ยว ขอขอบคุณ
เฮ้ยหนูรู้สึกเริ่มสัปดาห์
ยูทูบเบอร์ Nonny.com นะครับ โอ้ว้าวเริ่มเก่งเริ่มเก่งพายต่อพายต่อ หลังจากกินข้าวเที่ยงไปแล้ว ตอนนี้กี่โมงครับ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3
บ่าย 3:30นะครับโอ้โหอากาศดีมากๆนะครับ
แบบไม่มีแดดออกเลยวันนี้
The next day.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็มาทานข้าวเช้ากันนะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดำน้ำตื้นกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะขึ้นเรือ ไปเล่น snorkeling กันนะคะ วันนี้ก็คือแบบว่าแดดแรงมากๆนะคะ แล้วแบบน้ำทะเลเป็นสีเขียวเลยทุกคนดูดิ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเรือนะทุกคน ลมแรงมาก ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน
อ้าวนี่ลงดิ เดี๋ยวเราจะลอยไปดูปลานะครับ
เมื่อกี้เราก็ไปดำน้ำมานะทุกคน นี่ก็คือแบบเหนื่อยมากเพราะแบบหายใจทางปาก คือแบบว่าเห็นแบบ เห็นปลานิดนึง เค็มมาก เราจะไปจุดที่2ต่อนะคะ นี่นะคะเราก็ว่ายมาจากกลางทะเลเลย
โอ้โห กว่าจะมาได้
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เกาะรอกนะคะ ทุกคนก็คือแดดก็ตอนนี้ก็คือร้อนมากแล้วแบบน้ำทะเลใสมากนี่ คือแบบว่าใสมากๆนะคะ มันแบบเรียงแบบไล่สีเลยนะ ตรงนู้นก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มออกมาเป็นแบบฟ้านะคะ แล้วก็เป็นแบบใสๆแบบเห็นทรายแบบนี้เลยนี่เลยแล้วทรายแบบนิ่มมากเลยทุกคน ดูดิ ใสจนแบบเห็นเท้า เราก็ถึงฝั่งกันแล้ว หลังจากที่เราอยู่บนน้ำมานาน
A few moments later.
ค่ะก็หลังจากที่เราอาบน้ำสระผมเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาถ่ายรูปกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่สระว่ายน้ำใหญ่นะคะ คือแบบกลางโรงแรมเลยทุกคนนี่ให้ดูวิว นี่เราก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิวแบบภูเขา ก็สามารถมาเล่นน้ำได้นะคะ แบบสระแบบกว้างมากเลย ว้าว ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
The next day.
เย้วันนี้นะคะ เราก็จะกลับกันแล้วทุกคน ก็บอกลาห้องนะคะ บ๊ายบาย <laughs> นี่ตอนนี้เราก็ย้ายมาอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะ ระหว่างรอเช็คเอาท์เนาะเพราะว่าเราขึ้นเครื่องบินรอบ1 ทุ่มนะคะ เราก็เลยต้องย้ายมาอีกห้องหนึ่งนะคะ ระหว่างนั่งรอนะคะ เราจะมาทำการ์ดคริสต์มาสกันดูจากฟอร์มคนกรอกมาทั้งหมด 48 คน ถึงแม้โรงเรียนจะหยุดไม่มีงานคริสต์มาสแต่เราก็จะทำ เย่
1 hour later.
ตอนนี้ก็มาถึงที่สนามบินแล้วนะคะทุกคนเราก็มากิน แซนด์วิชนะคะ กับช็อกโกแลตเย็น ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วทุกคน เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ